ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวนี้เลยนะคะ Laneige Cica Sleeping Mask เป็น Skincare ที่การใช้ตอนก่อนนอน นี่เลยนะคะ 1025 Dokdo Toner graymelin galactomyces ferment filtrate นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการมี่ Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้การจะมารีวิว Skincare ที่การใช้ช่วงต้นปี 2564 นะคะ ว่าการเนี่ยได้ใช้อะไรไปบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ การต้องขอบอกว่าการเนี่ยเป็นคนผิวแห้ง ผิวแพ้ง่ายนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ Skincare ที่ใช้เนี่ยก็จะต้องเป็นสูตรที่ค่อนข้างที่จะอ่อนโยนนะคะ เพราะว่าผิวบอบบางอย่างเรานะคะ ไม่เหมาะกับอะไรก็แล้วแต่ที่มีความไม่อ่อนโยน <laughs> ค่ะ ไม่รอช้านะคะ เราตามไปดูกันเลยดีกว่า อ๋อ แต่ก่อนจะไปนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องการมี่ Channel ด้วยการกดติดตามกันไว้นะคะทุกคน เวลามีคลิปใหม่นะ มันจะได้อัปเดตมาอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ Skincare ตัวแรกเลยนะคะ เมื่อเราตื่นนอนมาใช่ปะ เราก็จะต้องล้างหน้านะคะ โดยผลิตภัณฑ์ที่การนำมาล้างหน้านะคะ มีชื่อว่านี่เลยนะคะ skinsista v acne clear cleansing gel นะคะ ตัวนี้เป็นเจลล้างหน้านะคะ ที่ไม่มีสารที่เป็นอันตรายกับผิวหน้าของเราเลยนะคะ ได้แก่น้ำหอม แอลกอฮอล์ พาราเบนนะคะ หรือสารกันเสียต่างๆนะคะ ที่ใส่มาแล้วทำให้ผิวของเราเนี่ยมีการระคายเคือง เพราะเขามีค่า pH 5.0 นะคะ ซึ่งทำให้ผิวหน้าของเราเมื่อโดนน้ำและล้างไป ไม่เกิดการแห้งตึงได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนผิวแห้งเป็นสิว แล้วก็เป็นสิวอุดตันอย่างกานะคะ ก็เหมาะกับการที่จะใช้เจ้าตัวโฟมล้างหน้าตัวนี้เป็นที่สุดเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็มีขายอยู่ที่วัตสันนะคะที่เดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปเลือกซื้อกันมาดูได้นะ ราคาเท่าไหร่นะคะ การจำไม่ได้นะคะ ต้องขอโทษด้วย คือตอนนั้นที่ไปซื้อมาใช่ปะ ก็ไปซื้อมาตอนที่มันเป็นแพ็คคู่ไง คือมันคู่กันราคามัน 299 บาทนะคะ ก็ตกหลอดละ 149 บาท จุดๆๆๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่คือมันคุ้มไง ก็เลยซื้อมาเก็บไว้ 2 หลอดเลยนะคะ ตุนเอาไว้ เพราะว่าเราต้องใช้อย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ และหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม ผิวหน้าของเราก็อาจจะไม่ได้สะอาดเต็มร้อยนะคะ อาจจะมีการตกค้างด้วยการเช็ดเครื่องสำอางไม่หมด หรือว่าล้างหน้าไม่หมดจดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีตัวโทนเนอร์เอาไว้นะคะ โดยโทนเนอร์ที่การใช้บ่อยที่สุดนะคะในช่วงนี้นั่นก็คือ นี่เลยนะคะ 1025 Dokdo Toner เป็นโทนเนอร์จากเกาะอุนอึงโดนะคะ เป็นสารสกัดจากน้ำทะเลลึกอะไรก็ว่าไปนะคะ คือการเคยรีวิวไว้แล้วนะ อยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะ ช่วยบำรุงในเรื่องของความชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านของผิวหน้า แล้วก็ไม่มีสารที่เป็นอันตรายกับผิวนั่นก็คือน้ำหอมแอลกอฮอล์พาราเบนนะคะ เจ้าตัวโทนเนอร์เนี่ย เราควรให้ความสำคัญในเรื่องของแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่ามันเป็น skincare ตัวแรกหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วเราเช็ด เมื่อไหร่ที่มีแอลกอฮอล์ใช่ปะ นึกสภาพดูนะคะ แอลกอฮอล์ตอนเนี้ยทุกวันอะเราต้องเช็ดมือใช่ไหม เพราะว่า ช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องดูแลรักษาตัวเอง แล้วผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จากที่มือก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการเลยอะ ลอก <chuckles> แล้วนึกสภาพดูนะคะว่าเอาแอลกอฮอล์มาเช็ด เปิดรับ รูขุมขนแรกของวันอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกยังไงอะ มันก็รู้สึกว่า แห้งกร้านแล้วก็เป็นขุยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผิวแห้งผิวแพ้ง่ายเนี่ย โทนเนอร์ไม่ควรมีแอลกอฮอล์นะคะ ค่ะ แล้วต่อมานะคะ เมื่อลงโทนเนอร์เสร็จแล้วเราก็จะมาต่อด้วย skincare ตัวนี้เลยนะคะ facelabs hydrating essence นะคะ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะคะ แล้วก็รีวิวไปหลายรอบมากๆเลยนะคะ คือเจ้าตัวเนี้ยมันจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าของเรานะคะ ที่มีความแห้งกร้านใช่ไหม มันก็จะแบบ เฮ้ย ทาไปแล้วมันก็จะดูมีความอิ่มฟูอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ไม่แห้งกร้านนะคะ แล้วก็คนที่เป็นสิว ผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็คือเหมาะเลยนะคะ ใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำให้เหมือนกับผิวของเราเนี่ย มันถูกปรับสมดุลให้กับผิวหน้าแล้วไม่เกิดสิวไม่เกิดความแห้งกร้าน มันดีมากๆนะคะ คือเจ้าตัวนี้พอลงเข้าไปแล้วการไม่ได้รู้สึกแสบหน้าหรือไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน คือ มันเหมาะกับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ ก็เปิดฝาใช่ไหม แล้วก็เทลงไป 1-2 หยดนะคะ แล้วก็ปุ๊บๆๆถูที่มือแล้วก็ ที่หน้าเลย อันนี้นะคะ ดีมากจริงๆ ค่ะ และ skincare ตัวต่อมาที่การลงนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ graymelin galactomyces ferment filtrate นะคะ ตัวนี้ก็เคยรีวิวไปอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้การก็ขาดไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะ อยากจะบอกว่าตัวเนี้ยขาดไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าการเคยขาดมันแล้วการมีผลกับผิวหน้า คือ หลังจากที่การใช้ตัวนี้ไปใช่ปะ แล้วก็มีอยู่ช่วงนึงเหมือนหาซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องเขาอะขายดีมาก <chuckles> คือแบบหาซื้อไม่ได้ EVEANDBOY ก็ไม่มีขายในช็อปออนไลน์นะ คือการไม่ได้ walk in ไปซื้อที่ร้านเขาอะ คือที่ช็อปออนไลน์ก็ไม่มีขาย แล้วแบบเฮ้ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ คือแบบ เฮ้ย คงหยุดใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วก็หาตัวอื่นมาเสริมแทน อยากจะบอกว่าช่วงเวลาที่หยุดใช้ไปนะคะ สิวขึ้น เธอ เอาสิ เอาสิ คือแบบว่าแสดงว่าเจ้าตัวนี้นะคะ คือช่วยผิวการมากๆเลยก็คือผิวการเป็นคนที่ผิวแห้ง พอแห้งเสร็จแล้วมันเกิดสิว แล้วแบบเจ้าตัวเนี้ยมันก็ช่วยเหมือนกับว่าพอเทไปแล้วใช่ไหมมันก็คือ graymelin อะแบรนด์เขาคือช่วยในเรื่องของการกักเก็บความอิ่มฟูอิ่มน้ำอะเมื่อหลังจากใช้เจ้าตัวนี้ไปใช่ไหมคือ มีความอิ่มฟูอิ่มน้ำแล้วสิวไม่เกิด คือมันดีมาก คือการก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่เจ้าตัวนี้การขาดไม่ได้ แล้วเจ้าตัวนี้คนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย ผิวแห้งเนี่ย คือควรมีติดบ้านนะทุกคน เอาเป็นว่ามันเหมือนยาสามัญประจำบ้านเลยก็ว่าได้ เอาจริงๆ คือมันดีมากๆอะ คือพอเปิดฝามาใช่ปะ ไม่มีกลิ่น เทออกมาก็เหมือนน้ำเปล่า ลูบๆๆๆอย่างนี้แห้งซึมไว ซึมไปกับหน้าเลย เหมือนแบบทาน้ำเปล่าแล้วมันทำให้ผิวของเราดูสดชื่น ดู bright ดู fresh ดี ดีมากๆ อุ๊ย โดยเจ้าตัวนี้คือถ้าเพื่อนๆสนใจนะ ร้าน Monty Beauty เขามีขาย 390 มั้งถ้าจำไม่ผิดคือถูกด้วยแล้วก็ดี คือราคาหลักร้อยใช่ไหมแล้วทุกคนก็น่าจะพอได้ยินมาบ้างนะคะว่าตัวเนี้ยคือเขาใส่สารสกัดที่เป็นหัวเชื้อพิเทล่าที่มันเทียบเท่ากับ counter brand ที่มีชื่อว่า SK2 เป็นไง คือดี 390 ไม่ถึงพันนะจ๊ะ คือดีมากจริงค่ะหลังจากที่การได้ใช้เจ้าตัว graymelin ferment filtrate ไปแล้วก็จะมาใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยมันจะมีความเป็นเซรั่ม เนื้อเซรั่มมันจะเข้มข้นกว่า แล้วมันก็จะให้ความหนืดกว่านะคะ แต่พอวนไปสักพักมันก็จะแห้งแล้วก็ซึมไปกับผิวหน้าของเราเลยนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า graymelin galactocera นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Skincare เนอะที่การอะได้มาลองใช้ แต่ว่าหลังจากหมดขวดนี้ไปนะคะ การตัดสินใจแล้วล่ะว่าอาจจะไม่ได้ซื้อต่อนะคะ เพราะว่าใช้ไปสักพักเนี่ยรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมันแบบมีความระคายเคืองนะคะ แล้วก็แอบมีสิวขึ้นด้วยนะคะ คือไม่รู้ว่าปริมาณเขาเรียกอะไรส่วนผสมอะมันใส่มากเกินไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาใส่ไว้หลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ceramide niacinamide galactomyces แล้วก็อะดีโนซีนนะคะ เป็นสารที่ให้ความอิ่มฟูอิ่มน้ำนะคะ ลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ลดรอยแดงจากสิว ลดรอยดำจากสิว คือเขาใส่แบบ คือมันเยอะอะมันเยอะมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันเยอะจนทำให้ผิวหน้าของการแพ้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็หมดขวดนี้ก็คงจะพักก่อน และนี่นะคะเราจะมาต่อกันด้วยบริเวณรอบดวงตาของการนะคะ การจะใช้เจ้าตัวนี้เลย AHC Time Rewind Real Eye Cream for Face นะคะ เจ้าตัวนี้เป็น Eye Cream ที่เอาไว้ทารอบดวงตานะคะ ช่วยลดในเรื่องของตีนการอยดำต่างๆนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากจะใช้รอบดวงตาใช่ปะเขาบอกว่าให้ใช้พวกตามแบบเนี้ยเห็นปะร่องอะไรพวกเนี้ยได้เลยนะ เพราะว่ามันจะเหมือนแบบช่วยแบบทำให้มันดูตื้นแล้วก็ลดตีนกาอะไรอย่างงี้ได้นะคะ แต่ว่าหลังจากที่ใช้ไปนะไอ้เรื่องตีนกาไม่ค่อยเห็นผลนะ รู้สึกเฉยๆอะแต่ว่าจะเห็นผลนิดเดียวในเรื่องของแบบทำให้ผิวใต้ตาของเราเนี่ย มันมีความคล้ำน้อยลงนะคะ แต่ไม่ได้เห็นผลถึงขั้นแบบชัดเป๊ะนะ ก็คือแบบต้องพยายามสังเกตตัวเองนะคะ เดี๋ยวการจะเปิดเนื้อครีมให้ดู เนื้อครีมของเขามันก็จะเป็นสีขาวๆอย่างนี้ใช่ป่ะ พอวนไปแล้วอะมันเหมือนมันมีความเป็นมอยเจอไรเซอร์อยู่ทุกคน เจ้าตัวนี้มีกลิ่นด้วยนะ ถ้าคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายเนี่ย ก็อาจจะต้อง พึงระวังนะคะ แต่ว่าการใช้แค่ตรงเนี้ยรอบดวงตา มันก็เลยไม่ได้รู้สึกแพ้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย นะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ มันมีขายที่ Munchy Beauty อีกแล้วนะคะ คือการชอบซื้อ Skincare ที่มันแบบเป็นของเกาหลีไง เพราะฉะนั้นร้าน Monty Monty ก็คือตอบโจทย์มากๆ ตัวนี้นะคะเขาก็มีขาย อันนี้เป็นขนาดเท่าไหร่ อันนี้เป็นขนาด 12 ml นะคะ ราคา 99 บาท คือคุ้มนะคะ ถูกมากๆ คือใช้ได้นานมากด้วย ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวนี้เลยนะคะ Laneige Cica Sleeping Mask เป็น Skincare ที่การใช้ตอนก่อนนอน ตัวนี้นะคะเขาเป็นมาร์คใช่ไหม การก็จะใช้หลังสุดจากที่ใช้ skincare ต่างๆหมดแล้วนะคะ การก็จะเปิดฝาใช่ไหม แล้วก็จะใช้เจ้าตัว Laneige ตัวนี้ไปนะคะ โดยเจ้าตัวเนี้ยเนื้อครีมของเขาอะมันจะเป็นสีขาวใช่เปล่า แล้วเขาก็จะมีช้อนมาให้ใช่ไหม แล้วก็แค่ตักใช่ไหม แล้วก็ ปึ๊บ งี้แล้วก็มา วนๆๆๆๆกับผิวนะคะ แล้วก็ เจ้าตัวเนี้ยคือด้วยความที่มันเป็นมาร์กนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทิ้งความหนืดไว้บนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแค่แต้มตึ๊บๆๆๆๆแค่นี้นะคะ แล้วก็ หมุนๆๆๆไปที่ผิวหน้านะคะ ความรู้สึกหลังจากที่ใช้นะคะ เจ้าตัวนี้ช่วยในเรื่องของสิวนะคะ คือหลังจากที่ใช้ไปแล้วการมีความรู้สึกว่าสิวผดอะ มันเหมือนมันยุบลงนะคะ เช้าตื่นมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าหน้ามันเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น แต่ในเรื่องของความขาวความกระจ่างใสตัวนี้ไม่เห็นผลเลย คือถ้า เพื่อนๆอะใช้ Laneige สีฟ้าใช่ไหม คือการอะเคยใช้แล้วมันมีความรู้สึกว่า มันตื่นมาแล้วมันอิ่มฟูอิ่มน้ำแล้วก็มันมีความ fresh แล้วก็สว่างขึ้นนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยไม่เห็นผลเรื่องนั้นเลยนะคะ <laughs> แต่ว่ามันจะเห็นผลในเรื่องของสิวนะคะ คือมีความรู้สึกว่าสิวอะ พวกสิวผดอะมันจะยุบลงนะ แต่สิวอักเสบก็ ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ ไปลองหาซื้อกันมาดูได้นะคะ ตัวนี้เขามีขายหลายที่มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช็อปออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าพวก EVEANDBOY Monty Beauty คือมีหมดทุกที่เลยนะคะ คือเจ้าตัวนี้หาซื้อง่ายนะคะ อ้อ แล้วก็ในเรื่องของกลิ่นนะคะ ตัวนี้ มันจะมีกลิ่นของความเป็นสมุนไพร ทุกคน เพราะว่าอะไร มันมีสารสกัดจากซีซ่านะคะ ก็คือสารสกัดจากใบบัวบกของบ้านเรานะคะ เอาไว้แก้ช้ำในจากการอกหักมานั่นเองนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ ล้อเล่น อันนี้ก็คือเป็นสารสกัดจากซีซ่านะคะ เป็นใบบัวบก เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเป็นกลิ่นฉุน กลิ่นอะไรที่มันเป็นแบบสมุนไพรบ้านเรา เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าบ้านเราก็มี เอาจริงๆใช่ป่ะ คือการเห็นว่า Skincare สมัยเนี้ย เริ่มเอาส่วนผสมของซีซ่ามาใช้ในการรักษาสิวอะ หลายแบรนด์แล้วนะ การสงสัยอยู่เหมือนกันว่าถ้าการไปเอาใบบัวบกแล้วมาคั้นแล้วก็มาทาหน้าอย่างเงี้ย <laughs> หรือมากลั่นให้มันแบบ หั่นๆๆๆให้มันเป็นชิ้นเล็กๆใช่ป่ะ แล้วก็มาโปะหน้าอย่างเงี้ย สิวการมันจะหายป่ะ เออ น่าลอง เดี๋ยวการจะต้องไปลองบ้างแหละ เผื่อสิวจะได้หายนะคะ <laughs> จะได้หรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ และต่อมานะคะ ก็จะเป็นสเปรย์นะคะ ซึ่งการใช้บ่อยก็มีอยู่2ตัวนะคะ นั่นก็คือตัวแรกเลย Skinnoxy นะคะ Advanced Cica Photo Anti Acne Spray นะคะ ตัวนี้ก็เห็นปะ ซีซ่าอีกแล้ว ตัวนี้นะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาสิวบนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาฉีดใช่ปะกันก็จะปึ๊บๆเขย่าแล้วก็ฉีดทั่วหน้านะคะ ในระหว่างวันหรือว่าก่อนนอนอะไรเงี้ยที่แบบมันมีสิวขึ้น แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้เป็น Eucerin นะคะ ตัวนี้ มีชื่อว่า Eucerin Sensitive Skin Hyaluron นะคะ ตัวนี้เป็น Mist Spray ตัวนี้ก็ เปิดฝานะคะ แล้วก็ พ่นนะคะ ตัวนี้ละอองมันดีมากเลยนะคะ คือขวดสเปรย์เขาว่าแบบ เขาเรียกอะไรนะ ฝาที่พ่นสเปรย์อะ คือแบบพ่นออกมาแล้วแบบมันเป็นฝอยละอองแบบ <sighs> สดชื่นนะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของ ริ้วรอยตีนกาของเรานะคะ แล้วก็เหมือนแบบ มันเป็นริ้วๆๆอะไรอย่างเงี้ย คือใช้แล้วก็มีความรู้สึกว่า มันดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ อันนี้การก็เอาไว้ใช้ระหว่างวันนะคะ เพื่อให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันมีความสดชื่นเปล่งปลั่ง <laughs> ดูแบบเฟรชดีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าโอเค ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะที่ Eve and Boy เนี่ย ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ในราคา 220 บาท ถูกมาก เอาจริง ต้องซื้อมาตุนนะคะ ตัวนี้ใช้ดีนะคะ การว่าใช้ดีมาก ค่ะ และนี่นะคะก็เป็น Skincare ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่การได้ใช้ routine เป็นประจำทุกวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ได้ใช้เจ้าตัว Skincare ที่การเนี่ยนำมารีวิว หรืออยากจะแนะนำ Skincare ตัวไหนนะคะ ที่เหมาะกับผิวหน้าที่เป็นคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย แล้วก็ผิวแห้งอย่างการนะคะ ก็มาคอมเมนต์เขียนแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้ล่างนี้เลยนะคะ หรืออยากจะมีอะไรมาเสนอแนะการให้การ พัฒนาหรือปรับปรุงอะไรนะคะ ก็ มาแนะนำกันได้ใต้ล่างนี้เลยนะคะ การไม่โกรธแล้วก็ยินดีที่จะรับฟังนะคะ เพื่อที่จะได้พัฒนาคลิปให้มันดียิ่งยิ่งขึ้น ต่อไป ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ช่องการมี Channel คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดถูกใจแล้วก็ติดตามกันไว้นะคะ เวลามีคลิปหน้ามีอะไรมานะคะ มันจะได้เด้งขึ้นนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาดูกันนะ บ๊ายบาย